น้องเบิดทุกผู้ทุกคนมาส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อ เนี่ย สิพาพี่น้องมาเบิ่งมะกอกจ้ะพี่น้องจ๋า มะกอกน้ำเต็มต้นพี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นสะออนบ่พี่น้อง สะออนบ่จ้ะ สะออนไหมคะ นี่นะ สะออนไหมคะ บ่แม่นมีหม่องเดียวเด้ แม่นว่าให้เบิ่งแต่หม่องเดียว สิให้เบิ่งเด้อนี่ นี่เต็มต้นพี่น้องเอ้ย นี่พุ้น พุ้นบ่ ฝั่งนู้นพุ้น เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ สิถ่ายรูปก่อนจ้ะ สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนมาสมองสุบอนนะจ๊ะเด้อ นี่พามาเบิ่งมะกอกน้ำพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแพรวาเว้าเด่นๆเด้ เพียหน่วยอ่ะพี่น้อง ลาดฟาดอยู่พี้ อันนั้นฝั่งนั้น อันนี้ฝั่งนี้เด้พี่น้องจ๋า นี่ ให้เบิ่งรอบๆต้นจ้ะนี่ เอาเริ่มต้นแต่เลาะตรงนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่หน่วยใหญ่ๆเนี่ย มันมาซุ่มเข้าใกล้ได้ไปเบิ่งว่ามันใหญ่ได้บ่แม่นได้ หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้อง นี่ อันนี้ฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ นี่ นี่ฝั่งหนึ่ง นี่หนึ่ง เนี่ย ทั้งเทิงพี่ มันสิเป็นจังซี่จ้ะพี่น้อง อันนี้นะลูกกำลังกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กำลังกินจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้กำลังกิน แล้วเพิ่นจะเป็นเพิ่มขึ้นมานี่ ซ้ำนี่จ้ะ ประมาณนี้ แล้วก็สิมีประมาณนี้จ้ะ นี่ แล้วก็สิมีออกอันนี้นี่ อันนี้กำลังออกดอกแล้ว กำลังออกเป็นหน่วยจ้ะ แล้วก็สิมีรุ่นนี้พี่น้อง รุ่นนี้ แล้วก็สิมีรุ่นนี้นี่ รุ่นบิ๊กแบกเลยนี่ เนี่ย ใหญ่ๆนี่ แล้วก็มาเบิ่งเพีย เพียพี่น้องจ๋า นี่ นี่ แล้วก็สิมีรุ่นนี้จ้ะ รุ่นนี้รุ่นพอดี สิมีรุ่นใหญ่ออกมาหน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่นี่ เบิ่งเอานี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงจ้ะ อันนี้ใหญ่ อันนี้บิ๊กแบกเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่ ให้เบิ่ง บ่แม่นว่ามีแต่หม่องเก่า ถ่ายแต่หม่องเก่าเด้พี่น้องเอ้ยนี่ ให้เบิ่งเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ก็มีรุ่นนี้จ้ะพี่น้อง นี่ รุ่นนี้ แล้วก็พี่ เบิ่งเอาพี่น้องจ๋า ต้นเดียวนี่ล่ะ แต่ว่าดกคักอ่ะ นี่ นี่เบิ่งเอานี่ เทิงๆพุ้นเบิ่งเอา แล้วก็เป็นดอกเป็นหน่วยน้อยๆพุ้นอีกนะ กำลังเป็นอันนี้อีกนะจ๊ะ กำลังเป็น เพิ่นสิ อันใดได้พอใกล้พอกินเพิ่นก็สิเป็นออกมาจ้ะ อันนี้กำลังน้อยๆอยู่จ้ะนี่ นี่ นี่ให้เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ มีหนอนมาจ่อเลยตัวนี่แหม จ้ะ ให้เบิ่งนี่ นี่พี่น้องจ๋า สะออนบ่จ้ะ วางอยู่กับดินได้เด้นี่ ต้นนี้นั่น อันผิวสิบ่อยากงามจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยกฉีดยาหยังเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กับพื้นเด้นี่ นี่ อันนี้กับพื้นนะจ้ะ นี่ อันนี้กับพื้น วางกองน้องอยู่กับพื้นนี่ ผิวบ่อยากงามเด้อพี่น้องเด้อ ผิวเพิ่นน่ะ สิเป็นจังซี่ล่ะนี่ หมากใหญ่นะ พวกหมากใหญ่นี่กับพื้นนี่เด้ ต้นเพิ่นก็แม่นสิสูงนี่ ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วพี่น้อง เต็มต้นอยู่ หลายคักอีหลีอะ ตาย ตั้งกับดินได้นี่ ตั้งกล้องมากับดินได้นี่ วันนี้เว้าเรื่องมะกอกนะพี่น้องเนาะ พูดเรื่องมะกอกน้ำจ้ะวันนี้นะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งมะกอกน้ำว่ามันดกส่ำใดแล้วจ้ะเนาะ อันนี้ฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ฝั่งนี้วันนี้อยู่กับพื้นจ้ะ นอนกับพื้นได้นี่ ไปนอนกับพื้นเลยครับท่านนี่ นอนกับพื้นเลย เสียงจะสองเสียบเรียน อันนี้อยู่กับพื้นเลยจ้ะพี่น้อง นี่ มาฝั่งนี้อีก วันนี้เรามาพูดเรื่องมะกอกกันค่ะ มะกอกน้ำค่ะ พุ่นค่ะ ข้างบนค่ะ นี่ใส่เบิ่งค่ะ ฝั่งนี้อ้อมต้นนี่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้กิ่งหนึ่ง อันนี้พวงหนึ่งพี่น้อง สอนสองพวงเนาะพี่น้อง วางอยู่ดินนะ นี่ก็ต่อมาฝั่งนี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ฝั่งนี้จ้ะ นี่ พูดเรื่องมะกอกกันค่ะ อันนี้ หลายอีหลีเด้พี่น้อง สะออนอีหลีอะ เต็มต้นเลยนะ หลายคักโพดโพ รู้สึกโพดโพจ้ะ ผู้ใดมาหาแพรวาช่วงนี้ได้กินแน่นอนจ้ะ นี่ เป็นโงนอยู่เนี่ย เป็นโงน เป็นโงนนี่เด้พี่น้องเอ้ย หมากลิ้นไหม้หรือเพกาหรือว่าอันนี้บ่ยอมเป็นติดหน่วยให้พี่น้องเอ้ย บ่ติดลูกให้เลย นี่ก็ป่ากล้วย ช่วงนี้แขกบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เงียบปัด ช่วงนี้นะเงียบปัดเลย หมากม่วงก็บ่ทันเห็นออกดอกอยู่พี่น้อง เห็นตั้งแต่สอง มีแต่สองต้นนั่นล่ะ ลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคัก ฟังเสียงลมเด้อพุ้น จาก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 อยู่ นี่ออกดอกแล้วเป็นอย่างงี้พี่น้อง สิติดหน่วยให้ได้กินบ่นี่นะ เด้กำลังออก เรื่องกำลังหน่วยน้อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เด้ เขียวๆติดให้กินอยู่หรอกจ้ะ กำลังออกดอกเต็มเลยนี่ พุ้นอีกพุ้นต้นหนึ่งกำลังออกดอกคือกัน พี่น้องเอ้ย กำลังออกดอกเต็มเลย พุ้นอีกต้นหนึ่ง แปลว่าบ่ทันได้ลงผักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สิลงผักอยู่ สิพาไปเบิ่งกล้วยเล็บมือนางพี่น้องจ๋า ใกล้สิได้ตัดแล้วจ้ะนี่ เล็บมือนางจ้ะ กล้วยเล็บมือนางจ้ะ สิได้ตัดแล้ว ปีนี้ชมพู่บ่เป็นพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ตัดต้นเพิ่น มันนั่นล้ำไปเขตเขาเนาะ ก็เลยตัด นี่อีกเครือหนึ่งพี่น้อง เล็บมือนางอีกเครือหนึ่งจ้ะ อีกเครือหนึ่งนะคะ เล็บมือนาง แพรวาตากกล้วยไปสองถาดพุ้น อันชมพู่ปีนี้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย บ่เป็นอยู่ เพราะหยัง พ่อใหญ่ตัดต้นเพิ่น ตัดกิ่งเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย มันวัดไอ้หลังคาหลาย กำลัง โอ้ย กำลังออกดอกพี่น้อง พุ้น น้อยๆ พุ้น น้อยๆจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดบักกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆจ้า โอ้ย เบิ่งลมพี่น้องเอ้ย ลม ลมหนาวพี่น้อง หนาวหนาว เมื่อคืนนี่นอนจังสิบ่ได้จ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะจ้า